สวัสดีครับเพื่อนๆ ทาง ODENYA ได้จัด mini meeting พบปะแฟนคลับที่ภูเก็ต ผมและทีมงานรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบห้าจุดสามศูนย์ แล้ว หลายคนก็เตรียมขึ้นเครื่องบินกันไปนะครับ ตอนนี้บางคนก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยขึ้นเครื่องบินกันมาก่อน อ่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไง เราจะไปเจอใครและไปที่ไหนกัน ที่ไหนจะเป็นที่แรกที่เราแวะกันในที่ภูเก็ต ตามไปดูกันเลยครับ
เที่ยวแรก
ฉันเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
ดิฉันด้วยไหมเอาเอาเอาพี่ปั่นคนเดียว
ครั้งแรกครั้งแรก
อ่าครับ ตอนนี้ก็อยู่เป็นบนเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ไปเจอกับเพื่อนๆที่ปักใต้กันที่ภูเก็ต นี่ครับ เอฟ ซี ODENYA ทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันครับผม อ่าครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ airport นะครับ ที่ภูเก็ต นี่ International Airport ภูเก็ต นี่ครับ วิวสวยมากๆเลยนี่ อยู่ติดทะเลเลยครับ นี่ ก็เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะไปพบเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆชาว ODENYA ก็ทุกคนก็กำลังที่ว่ากำลังรอเราอยู่ครับ ตอนนี้ก็ delay มานิดหน่อย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากสนามบินกันแล้ว ทางโอเดนย่าได้จัดรถตู้มารับพวกเราเป็นอย่างดี ที่แรกที่พวกเรากำลังจะไปนั้นก็คือร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ภูเก็ตได้แนะนำมา แบบนี้สายชิมแบบผมก็ต้องไปลองสักหน่อยแล้วครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านโกแดงนะครับ นี่โกแดงอาหารสี่ภาค เออพอดีเนี่ย เพื่อนๆชาวโอเดนย่า ที่ภูเก็ตนะฮะเขาแนะนำมาว่าที่เนี่ยเนี่ยอร่อยนะครับ แล้วก็น่ารับประทาน มากนะครับสำหรับอาหารแต่ละอย่าง อืม อ่ะตอนนี้ผมก็หิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน ไปงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าเนาะครับ อ่านี่ครับพี่เจมส์ <laughs> ไงครับพี่เจมส์เอ่อแหล่งใต้ให้ฟังหน่อยครับพี่เจมส์นะมาถึงนี่แล้ว
หรือว่า อะไรไม่เป็นผมไม่ใช่คนตายนี่
เออ
ผมอยู่กรุงเทพ
<laughs> ไหนไหนไหน
ผมเด็กเด็กเทพเด็กเทพ
ไหนแนะนำร้านนี้เป็นภาษาภาษาปากใต้หน่อยครับ
ร้านนี้อร่อยแน่นอนเพราะว่ายังไม่เคยกิน ปลากิน ร้อยแน่นอนครับ
<laughs>
ร้อยอย่างแรง
แต่ฟังไม่ออกเดี๋ยวผมไปใส่ซับให้แล้วกันนะ
ร้อยนักเรียนแหละ ร้านนี้
<laughs> ครับ อ่านี่ครับพี่ขวัญมือตอกของเรานี่สัมภาษณ์พี่ขวัญหน่อยเอาเป็นไงพี่ขวัญกับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห ตอนอยู่บนเครื่องขึ้นไปหูอื้อเลย
โอ้โหเลยโอ้โห
พอเห็นเมฆเท่านั้นแหละ โอ้ยอยากไปยืนบนเมฆให้ได้ ถ้าเปิดประ
ขนาดนั้นเลยนะพี่
ถ้าเปิดประตูได้นี่จะออกไปยืนแล้วก็
อ่า
ชีวิตฉัน
<laughs> โอเค อ่ะตอนนี้ก็หิวข้าวกันแล้วยังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเคพี่เอิมแนะนำหน่อยครับผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่อาหารใต้
อ่าวันนี้เรามีอาหารใต้นะครับ ก็จะมีอ่าปลาราดพริกนะครับหมูฮ้องต้มคือปลาต้มเกลือ
ครับ ครับ อืม
แกงส้มนะครับ น้ำพริก
ครับ
ก็ ส้มตำ
อื
ไก่ทอดแล้วก็ผัดใบเหลียง
ม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารทางภูเก็ตนะครับ
ครับ
ที่ดังๆนะครับ
อ๋อครับอาหารถิ่นเลยนะพี่
อาหารท้องถิ่นเลยเราวันนี้เรามาที่นี่ก็ต้องทานอาหารท้องถิ่นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป้เจอกันบาร์บีคิวริมทะเล
อืม โอ ย อ่าครับผม
ครับ
อ่ะงั้นวันนี้ขอตัวกินก่อนแล้วกันนะหิวมากแล้วครับวันนี้
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆก่อนถึงงานวันจริงนะครับ และคิดว่าในวันพรุ่งนี้คนน่าจะมากันเยอะกว่านี้อีก ก่อนจะจากไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวสำหรับงาน meeting ในวันพรุ่งนี้ ผมและเพื่อนๆ เอฟ ซี ODENYA ทุกท่าน ขอขอบคุณคุณแซมและบริษัท เอส พี อาร์ Food Industry สำหรับอาหารปักใต้มื้อเย็นแสนอร่อยมื้อนี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับกิจกรรม ODENYA Southern Mini Meeting ริมทะเลครับผม